สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาดูสถานการณ์ปาล์มน้ำมันในจังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ และในวันนี้นะคะยังคงพบว่ามีลานเทจำนวนมากค่ะ ต้องประกาศหยุดรับซื้อผลผลิตเป็นบางวัน เนื่องจากผลผลิตของตนเองที่บรรทุกไปขายที่โรงงานสกัด ทั้งในพื้นที่จังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียง เช่น จังหวัดกระบี่ สตูล นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานี ต้องไปติดคิวรอขายที่โรงงานนานประมาณ สองถึงสาม วันเลยค่ะ แล้วก็อีกจำนวนมากคงค้างอยู่ในลานเทนะคะ รอบรรทุกไปส่งขายที่โรงงานสกัดทำน้ำหนักหาย เนื่องจากทางโรงงานสกัดที่ยังเปิดรับซื้อพยายามสกัดปาล์มน้ำมันที่จะขนไปเข้าคิว รอขายกับโรงงานสกัด เนื่องจากภาครัฐนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทั้งกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงอุตสาหกรรม ห่วงเสียภาพลักษณ์เหมือนที่เคย เกิดขึ้นจากกรณีรถบรรทุกปาล์มน้ำมันไปจอดรอคิว บนถนนหน้าโรงงานยาวเหยียดค่ะ เมื่อกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในครั้งนี้นะคะ จึงพยายามไม่ให้มีรถบรรทุกไปจอดรอหน้าโรงงานอีกต่อไปค่ะ และขณะที่ราคารับซื้อยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องเหลือกิโลกรัมละ สาม บาทเศษ แต่บางพื้นที่เหลือกิโลกรัมละ สอง บาทกว่าแล้วเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ปาล์มจะล้นโรงงาน แต่กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงสต็อกน้ำมันปาล์มยังอยู่ในปริมาณปกติ คือ สามแสน ตันค่ะ ทำให้เกษตรกรเกิดคำถามผลผลิตราคาตกเพราะเหตุใด จึงถามหาการแก้ปัญหาจากรัฐบาลหลายจังหวัดเตรียมเคลื่อนไหวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ราคาผลผลิตจะตกต่ำ แต่เกษตรกรก็ยังต้องตัดผลผลิตไปขายยังลานเทที่ยังเปิดรับซื้อค่ะ แม้จะถูกกดราคานะคะ ทำราคาจะเหลือน้อยไม่คุ้มทุนก็ตาม เนื่องจากปาล์มน้ำมันเป็นผลผลิตที่จะต้องตัด หากถึงกำหนดเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ก็ต้องตัดตามวงรอบปาล์มค่ะ เพราะหากไม่ตัดขายจะทำให้ผลร่วงและทลายเน่าคาต้นได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุ้มทุนนะคะ แต่เกษตรกรก็ต้องตัดค่ะ ในขณะที่ทางคุณนิธิวัฒน์และคุณสิทธิชัยซึ่งเป็นเกษตรกรเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังได้บอกกับเรานะคะว่าตอนนี้ราคาปาล์มเหลือกิโลกรัมละ สาม บาทเศษ ขณะที่ปุ๋ยยังอยู่ที่กระสอบละกว่า หนึ่งพัน บาท ซึ่งยังแพงมากค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่ขายได้ในขณะนี้ ทำเกษตรกรขาดทุนทุกรายไม่คุ้มค่าปุ๋ยนะคะ และแนวโน้มราคาจะตกลงไปอีก เนื่องจากปาล์มล้นโรงงาน รัฐควรจะเร่งแก้ไขปัญหาเนื่องจากขณะนี้เกษตรกรเดือดร้อนหนัก ในส่วนของสาเหตุนะคะ เชื่อว่ามีการลักลอบนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบจากต่างประเทศเข้ามา ทำให้เกษตรกรไม่มีโอกาสได้ขายปาล์มในราคาที่ดีขึ้นได้เลยค่ะ
มันแล้วแต่ระยะทาง
ค่ะ
ดีเซล
ดีเซล
มันก็กระทบ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ที่สามสิบสองบาทกว่า
ค่ะ
ขยับขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมาอีก อืม
ทั้งบรรทุก ค่าเกี่ยวค่าตำก็อยู่ที่โลละบาท
โลละบาท
น้ำมันตัวเตี้ยมันอยู่ที่ระยะทางสวนปาล์มกับลานเต
อ๋อ
สูงเพราะว่ากระสอบละพันกว่าบาท
อ๋อ
เพราะว่าปาล์มอยู่ที่สามบาทเก้า ไปเทียบกับปุ๋ยมันก็อยู่ไม่ได้
เป็นต้นทุนหลักด้วยครับปุ๋ยมันเป็นต้นทุนหลักๆเลย
อืม
Trangstory Thailand รายงาน